อืมสวัสดีเช้าวันอังคารที่สดใสนะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงแล้วครับ คือจริงๆตอนนี้เนี่ย เราต้องอยู่ออฟฟิศแล้ว เราต้องเช็คชื่อแล้ว สแกนนิ้วแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ตื่นสายแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ย ขอซาวตื่นเต้นเลย เราจะไปถ่าย เอ็ม วี กันครับผม ต้องขอเล่าเท้าความมันก่อนนะครับ ที่เราจะได้ไปเล่น เอ็ม วี ครั้งนี้คือตอนนั้นเนี่ยไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย ออฟฟิศเราเนี่ยมีประชุมมันเกิดขึ้น เป็นประชุมงานถ่าย เอ็ม วี ครับของพี่ๆ Fellow Fellow
นี้ที่ไม่ได้พบเจอกัน จะคิดถึงฉันไหม
แล้วกำลังหานักแสดงประเด็นคือนักแสดงผู้หญิงอ่ะเขาได้แล้วครับ เป็นน้องนาลา เขากำลังคุยกันว่าผู้ชายจะเป็นใครดี แล้วตอนนั้นครับ ผมก็ได้ยินแล้วก็บอกเขาว่า เจเล่นได้ครับ ผมเอง เราพูดไปเล่นๆ เราลองยิงไปเล่นๆ ไม่คิดหรอกว่าเขาจะเอา เขาเอาจริง แย่เลยครับ โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปหาเขาเนี่ย เตรียมชุดกันก่อน เพราะว่าพี่ๆเขาเนี่ยมีส่ง reference มาให้เราแหละ ว่าต้องแต่งตัวยังไง เราไปเตรียมตัวดีกว่า ก็น่าจะครบแล้วนะ ประมาณนี้ นี่ครับ มีเสื้อทั้งหมดสี่ตัว ก็คือสี่ชุด แล้วก็กางเกง ถุงเท้าก็ใส่คู่เดิมไป เดี๋ยวเราไปอาบน้ำเตรียมตัวดีกว่า แต่งตัวรอๆ เขาจะได้ไม่ผิดหวังนะครับ ที่เอาเรามาเป็นตัวประกอบใน เอ็ม วี ดูน้อยใจปะ ไม่น้อยใจหรอก แค่ต้องเตรียมเสื้อผ้าไปเอง เรียบร้อยครับ อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ บอกเลยว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ย คือขั้นตอนที่เมื่อคืนอ่ะ คิดมาทั้งคืน กุ้มใจมาก เจครับ เคยไปเล่น เอ็ม วี ของพี่ๆ No One Else เพลงติดหรือยัง ตั้งแต่เล่น เอ็ม วี วันนั้น จนถึงวันนี้ โดนบูลลี่หนักมากครับ คือเจอ่ะเป็นคนที่ปากแห้ง แล้วก็ปากแตกมาก คือเป็นคนที่กินน้ำน้อยรู้ตัว แต่ตอนนั้นนะครับ ไปเล่น เอ็ม วี แล้วใน เอ็ม วี ปากแห้งมาก ปากแตกมาก คือหลุดไปแบบเป็นขุยๆอ่ะ โดนบูลลี่หนักมากว่าไอเจปากแห้งไอเจปากแตกเจ็บปวด นี่ไปซื้อลิปมันมาแล้วจัดให้ชุ่ม เอาเลยโปะไป มัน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 ลูกมันมันเออ โอเคไปดีกว่าเดี๋ยวสาย เดี๋ยวเราขับรถไปที่กอง เอ็ม วี เลยอยู่ที่ลีโดสยามไปครับ นี่เรามาถึงแล้วนะครับนี่นี่นี่น้องนารา ลุงอย่าออกหน้าออกตามันมาเข้าใจป่ะ อุ้ยนี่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 พิมพ์กับเรา เราถ่ายไปบ้างยังไงพี่ปาย
คือตอนนี้ถ่ายมาครึ่งหนึ่งแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ตอนที่เป็นฉากของเจเนี่ยพี่ให้ไอเคเขาถ่ายไปละ
ถ่ายไปครึ่งแล้ว เพราะผมมาสายเหรอ
ใช่เพราะเจมาสาย เจทำอะไรอยู่อะเช้า
เออไอเคกูฝากด้วยกูไปละ
ช้าช้าหมดตอนแรกแบบว่าพอท่อน
ใกล้ใกล้ไปไหมครับ
verse ธรรมดาอะไรเงี้ยก็จะแบบเร็วๆแต่พอเข้าท่อนฮุกปุ๊บ
พี่เคครับผมผมว่าใกล้ไป
อยากจะช้าหมดจนเข้าฮุกมา คือคือตอนแรกเราใส่แค่หูเราช้าแค่คนเดียวอะไรเงี้ยเออแต่พอปุ๊บดึงออกเข้า slow slow พอ slow เสร็จปุ๊บเราก็อ้าวเฮียเหมือนเจอใครบางคนแล้วก็จะเจอว่าเขาเดินมา พอเขาเดินมาปุ๊บประจันหน้ากันตรงเนี้ย
ไม่ได้ฟังเลย มองแต่หน้าน้อง หลอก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  เดี๋ยวขั้นต่อไปสวัสดีครับขั้นต่อไปคือไปทำผมนะครับซึ่งทั้งชีวิตไม่เคยมีใครทำผมให้เลย รู้สึกว่าตัวเองสำคัญขึ้นมาก็วันนี้แหละครับรู้สึกมีค่า อันนี้นะครับเดี๋ยวกำลังจะไปถ่ายซีนต่อไปแล้วบอกเลยว่าตื่นเต้นมากตอนนี้ใจเต้นนี้เลย
น้องเจน้องเจปากแห้งปะเนี่ย
เฮ้ย ปากผมแห้งเปล่า
ชุ่มชื้นชุ่มชื้นน่าจืด
ชุ่มชื้นนะ ไม่เอาแบบ เอ็ม วี อันเดิมแล้วนะที่โดนบูลลี่อ่ะ
ไม่ได้เลย
อันนี้คือชุ่มชื้นแล้วนะ
ชุ่มชื้นแล้วโอเคถือว่าหล่อ
โอเคค่อยมั่นใจหน่อย
ซีนต่อไปเป็นซีนที่
ซีนอะไรพี่ปายบีบหน่อยครับนี่พี่ผู้กำกับบีบ
ซีนที่ น้องเจเนี่ยจะต้องเดินมาอยู่ในท่ามกลางฝูงชน
ผงชน
และเห็น
เอาไว้เทเว้ย
และเห็นเล็บ
<laughs> ดูเล็บเขา
ไปถอดเล็บ
อันนี้คือเล็บนารา
ใช่
เออ
พี่อย่า
น้องน้องนี่โล่งเลยน้องนี่โล่งเลย
ใช่ก็คือเดี๋ยวถ้าเกิดจับมือกันอ่ะคนดูก็จะคิดว่าเนี้ยคือมือน้องและอันนั้นคือมือผม
งงละ
เอาจริงเอาจริงคือซีนต่อไปเนี่ยต้องเป็นซีนที่พูดได้เลยว่าแฟนคลับน้องเจเนี่ยจะต้องแบบกรี๊ด
กรี๊ดเลย
ใช่เพราะแบบจะเปิดมาเห็น
จุดเกิดเหรอ
เห็นนึกเห็นปุ๊บเห็นหน้าปุ๊บหน้าหน้านิ่งเลยเดินหล่อเลยเรียกว่าเป็นซีนหล่อ
โอเค
เฮ้ยซีนหล่อ
เออซีน
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวถ่ายออกมาเห็นมือเห็นอะไรยกเว้นหน้าผม เนี่ยรู้เลยคนเนี้ยประจำ
มันมันจะไม่เห็นหน้าตั้งแต่แรกไงแต่ว่าจะเห็นหน้าตอนท้ายและเนี่ยและนี่คือแบบซีนเห็นหน้าเลยครั้งแรกที่คนเห็นเลย
อ่า โอเค โอเค
เออกรี๊ดกรี๊ดสลบแน่นอน
โอเค
เออ เออนิดเดียว
เป็นยังไง อ่า
มีวันนี้มีผู้จัดการนะครับ
นะคะซับเหงื่อกันนะเนาะ
โอ้ย
ไม่ใช่หาโอกาสง่ายๆนะคะน้องเจโอ้โห
กลัวไหม
หล่อมาก
เดี๋ยว
นานๆทีจะมีแบบนี้นะครับพี่ปาย เอ็ม วี ต่อไป เอ็ม วี อะไรครับ ไม่ไม่เอาตังค์ก็ได้ครับขอมีคนดูแลอย่างนี้
ไม่เอามนนี่ก็ไม่ได้อยู่แล้ว
เอาเหรอ
ก็ไม่ได้อยู่แล้วก็คือมาฟรีอยู่แล้วนะครับ นี่วันนี้มาถ่าย เอ็ม วี นะครับ มีกำลังใจ
ไม่ใช่กำลังใจ เธออู้งานมาอีกแล้วเหรอ รับงานนอก
ทำไมรู้ว่า
รู้สิ ฉันรู้
พี่พาวทรงผมนี้พอจะเป็นพระเอก เอ็ม วี ลิปตาได้บ้างไหม
อุ้ยลิปตาเขาไม่ค่อยเรียกว่าเอก เขาเน้นนางเอก
โอเค
อืม ฝากติดตาม ที เจ เอฟ ด้วยนะคะ
เล่นนี่แม่ผ่านกล้องเนี่ย
ฝากรายการทีเจ เอฟ นะคะอย่าลืมดูนะคะ
ไปดูกันนะครับผม
ดีมากสาวๆ
ใช่
สวยมาก สวยทุกคน
อ่า
สวยสุดคนนี้
เดี๋ยวช่วง ช่วงนี้ตัดออกนะพี่นนท์โอเคครับ
อ๋อ นิสัย
ประจันหน้ากันสองคนมาก รับหน้าเจเจเห็นใจ ความแม่ออก แต่ก็
ให้เข้าสองทีหรือว่าทีเดียวเราใกล้เข้านี้เลย
กินน้ำอ่ะ เอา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 โค้กก็ได้
สวัสดีครับพี่พี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ผมชื่อเจนะครับ
ครับ
ครับผมเชครับ
ครับ
อันนี้คือพี่ทีแล้วก็พี่ข้าว
ครับ
ใช่
ใช่
ผม
ครับ
ไหมครับผมอะอยากรู้มานานแล้วตั้งแต่รับงาน เอ็ม วี นี้แล้วผมอยากรู้ว่าพี่พี่อะรู้เปล่าว่าผมอะจะมาเล่น เอ็ม วี ให้
ไม่ไม่รู้เลยตอนแรกเขาเอาคนอื่นมา
เอาเหรอ
แล้วก็งงเนี่ยมามาของจริงแล้วเป็นน้องคนนี้ได้ยังไง
คือว่า ก็นึกว่าแบบเป็นคนแบบขนเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออใช่
พี่กำลังจะพูดว่ารูปไม่ตรงปกอะไรอย่างนี้
เราเล่นเราเล่นฮะ
เขาอะได้เอาผมอะให้พวกพี่เลือกบ้างหรือเปล่าหรือว่าพี่เพิ่งมารู้จักผมวันนี้เลย
เขาเขาให้เลือกครับแต่แต่
เป็นนะ
choice ที่เลือกมันมี choice เดียว
ไม่
อ๋ออย่าเรียกว่าเลือกเลยครับพี่
ผู้กำกับเขาบอกว่าต้องต้องน้องคนนี้ต้อง
อ่
ดีมาก
น้องคนนี้
า
อืม
ฝีมือดีมาก
ๆไม่รู้พี่ รอดูอยู่เลยครับเฮ้ยไหนๆเราเราร่วมเฟรมกันแล้วลองเพลงด้วยกันดีกว่าเมษาไม่เมษา
ได้ ได้
ข้าวนำแล้วเดี๋ยวน้องตาม
น้ำดีกว่าครับ
ต่ออ่าโอเค
เอาสวยแล้วพี่โยน
เออ ลองแล้วน่ะฮุกเลยฮะ
ได้ วันนี้ที่ไม่ได้พบเจอกัน จะคิดถึงฉันบ้างไหม เธอจะมีใครมองไม่มีใครแค่ที่คนมาแทนที่ฉัน แต่เธอจะคิดยังไงก็ไม่เป็น ไรแต่ขอให้รู้เอาไว้ พี่อย่าหยุดดิผมเสียงเพี้ยน มันเช่นไรเรายังรักกันอยู่ในฝันของฉันอยู่เลย สวัสดีครับอันนี้คือคุณพ่อครับผมคุณพ่อแทน
อืม เจนี่ต้องบอกกันว่า
ครับผม
เจเคยเป็นครีเอทีฟ
จะชมมา ใช่ครับ
รายการเอ่อ สวัสดีครับ กลับมาพบกับแทนและบีโทนะครับ ใน Vlog นะครับ ใจเย็นลูก ใจเย็นใจเย็นเจเป็นครีเอทีฟปุ๊บ แล้วก็วู้ไปเลย หายไปเลย ว้าวไปแล้ว แต่เชื่อว่าตอนเนี้ยเจเนี่ยมีเขาเรียกว่ามี
ครับ
เขาฮอตมากนะน้อง
มีอะไรครับ
มี fanbase เยอะนะครับ
เจตอนเนี้ย คือวิวเยอะกว่าทีเจไปอีกมั้งเนี่ย
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยแรงแรงไปเอ้ยไม่จริงครับ
ใช่มี fanbase
อ๋อเหรอ
ไม่จริงครับผมไม่จริงครับ
เยอะเวลาลง ไอ จี ก็สรรหาคำคม
เรียม
เราก็ต้องไป ยืมคำคมน้องมาบ้าง ไปเอาคำคมมาจากไหน ผมถามหน่อยผมอยากรู้
คือบางอันอ่ะมันแล่น
Google แน่นอนต้องมีนะต้องมี
ใช่ใน Google ก็มีแต่บางอันมันก็แล่นเข้ามาในหัวอะไรที่แบบเราอยาก
อ่า มีแบบมี original ของเราไหม มีที่เราคิดเองไหม
มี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 แบบบางครั้งอะพี่เวลาเราลงอยากได้ของอะไรที่แบบ มันอยู่ในแวดล้อมเราเราอยากให้มันเป็นแคปชั่นสมมติไปทะเลอ่าล่าสุด
อืม
อ่า
ไปทะเลกันมาล่าสุดล่าสุดคุณดิวไปทะเลกันมาก็อย่างเช่นเออ
อ่า
เธอก็เหมือนทะเล ที่ฉันอยากเป็นปลาเกเรของเธอ ได้ไหม เฮ้ยไม่พ่อทำหน้างั้นน่ะ
ได้ไหมอ่ะถามผู้หญิง ผู้หญิงอาจจะชอบเนี่ยคุณร้อยเลย
ไม่ชอบไม่ชอบอะไรอย่างงี้เท่าไหร่หรอกก็แบบว่าเฉยๆแต่ก็แต่ก็มันก็ความจองดี
ไม่ชอบอ่ะ แต่นี่เลยผมเรียนรู้มาจากพี่แทนนะพี่
จริงเหรอไม่พี่แทนเขาไม่เคยคิดของตัวเองนะ Google ตลอดนะ Google and Twitter นะ
Google ล้วนๆ ใช่ใช่ใช่
ตาหาตามแฮชแท็กแล้วนางก็เครียดมากว่าอะไรดีอะไรดีอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
นางก็หาคำไม่ได้ที
อ่า
เป็นว่าฝากพระเอก
อืมว่าไม่ได้จริง
เอ็ม วี คนใหม่นะครับผม Fellow Fellow
ใช่ครับ
อืม
ไปดู และ เอ็ม วี นี้ขอให้ปัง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 
สาธุครับถ้าเกิดผมทำดีพี่แทนใช้ผมไปเล่น เอ็ม วี ลิปตาเปล่า
เพลงลิปตาไม่มีงบอ่ะ มา มา มาฟรีป่ะล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีงบแต่เขาเอางบไปทุ่มกับนางเอก
พาว พาว
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
พาวพาวยังทำชุดให้ลิปตาฟรีเลย เขาไม่มีเงินให้จริงๆเศร้าเลย
<laughs> อุ้ยโดนเผาแล้วไปเลยหนีไปเลยนะครับ
นี่เขาเปลี่ยนชุดแล้วเป็น
ชุดที่สองนะครับนักศึกษา
นักศึกษาหนุ่ม
ไม่มีค่าเทอมไปหาใครได้บ้างอ่ะ
เอ้ย อ้อนเหรออ้อนเหรอ
<laughs> เธอเราอยากรู้มานานแล้วว่าเธอ เรียนเต้นจากไหน
โอ้ไ
ไม่เรียนเต้นเพราะว่าพ่อเราไม่เออเมื่อก่อนนี้พ่อเราไม่สนับสนุนเลย
จริงเหรอ หรอ
เลยเวลาเต้นก็คือแบบ
ต้องฝึกเอง
อืมเพราะเขารู้สึกว่าแบบจะจะเต้นไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแล้วก็แบบเออเรียนเรียนไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
เฮ้ย ก็ไม่ได้เรียนจนตั้งแต่เกิดจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เรียน
ก็เลยไม่ได้เรียนเต้น มันเหมือนได้เวิร์กช็อปตอนทำงานเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนโชคดีที่เอ้ยเข้ามาทำงานก็มีแบบเวิร์กช็อปบ้างบางเรื่องที่แบบได้เต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็แบบน้อย
อ๋อ แปลว่าเป็นคนมีพรสวรรค์ใช่ไหม
ไม่ชอบเต้น
ชอบเต้น
แต่พรสวรรค์นี้บอกไม่ไม่รู้แต่แบบชอบชอบเต้นแบบอยู่แบบเราเป็นคนอยู่ไม่นิ่งอ่ะเข้าใจปะ
อ๋อไม่รู้ อ่า
แบบเหมือน hyper อ่ะ
คือที่ออฟฟิศเนี่ยเป็นแบบออฟฟิศที่ชอบเล่น TikTok มาก
อืม
แล้วก็คือนาราเป็นต้นแบบของการเต้นของคนในออฟฟิศ เฮ้ยใช่แล้ววันเนี้ยวันเนี้ยได้รับโจทย์มาจากที่ออฟฟิศว่าจะต้องมาเต้นเพราะเขารู้ว่านาราเป็นนางเอกจะต้องมาเต้นในคลิป TikTok กับนาราซึ่งปกติเนี่ยเต้นไม่เป็น
ช่วย
โอเคแต่ต้องเลือกแบบ basic basic เลยนะเอาแบบง่ายๆนะ
ได้ นี่ก็มีนี่ก็จะถ่าย TikTok เหมือนกันเอาละเต้นเต้นด้วยกันไหมล่ะ
หรอ โอเคได้แต่ไม่ลง TikTok นารานะแต่นารามาลงนี่
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยก็แย่ดิถ้าลงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้นี่เต้นไม่ได้เลยไม่ได้
ได้ ได้
อย่า โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับเล่น TikTok สานฝันให้กับคนในออฟฟิศไปแล้วนะครับนี่คือตัวแม่เลยนะ
ตัวแม่ที่ไหน
ตัวแม่ตัวแม่ dance TikTok เลยนะ
ไม่ใช
โอ่เค
ชอบเต้นเฉยๆไปไปแล้ว
ไปเราไปถ่ายต่อ อืม เป็นไงดีใจไหมครับ เย้จบแล้วนี่ถ่ายทุกคน
จบแล้ว กี่โมงอะกี่โมงอะเจ
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงคะ
ทำเวลาเด
หกโมงสิบห้า
หกโมงสิบห้า
ก็คือถ่ายตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนตอนนี้พระอาทิตย์ตก
ใช่จนพระอาทิตย์ตกแล้ว
เยี่ยม
เยี่ยม
ฝากหน่อยครับฝากผลงานอันนี้หน่อยครับ
ได้ค่ะฝากด้วยนะคะเพลงที่สุด
ใช่หรอ
ไม่ใช่หรอชื่อเพลงอะไรอ่ะเต้นไหม
เพลงที่สุด
ใช่ นี่รู้นี่รู้เพลงที่สุดของพี่พี่เฟลโลเฟลโลนะครับ
ค่ะฝากไว้
ไปดูกันเยอะๆ
ใช่ขอไม่มากขอของของร้อยล้านวิว
อย่าไปและแยกย้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ
ครับผม
อยากให้น้องนารามาอีกก็คอมเมนต์เยอะๆนะเดี๋ยวจะมาอีกใช่เปล่าถ้าถ้าเขาคอมเมนต์เยอะ
เดี๋ยวคิดก่อนได้ค่าตัวเปล่า เอ้ย
ปิดรายการเลยก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เทปหน้าครับผม
กลับออฟฟิศดิ
อันนี้คือไม่กลับออฟฟิศแล้วอันนี้คือเวลาหกโมง แล้วก็กลับเลย
ขอค่าตัวหน่อย
ติดตามมาอีก
เอ้าก็ยังไม่ได้ค่าตัวเอ้า
ไปครับปิดรายการแล้วปิดรายการแล้วปิดรายการแล้ว พี่เจ สรุปท้าย เอ็ม วี อ่ะตอนจบพี่พูดว่าอะไร คุณคุ้นลางๆนะว่าแบบ ไม่กินกล้วย พูดกับน้องว่าไม่กินกล้วย
ใช่เหรอ เอาดี
หลอกเล่นให้ให้นี่ดีกว่าให้ไปอ่านปากแล้วมาคอมเมนต์กันดีกว่าให้ทายว่าพูดว่าอะไร
ๆ เออ
พูดว่าไม่กินกล้วย